ขอกราบสวัสดีท่านอาจารย์ที่พิพัฒน์สันตวันนะครับ แล้วก็ขอสวัสดีผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่นะครับ ผมนะครับนายหงษ์สุวรรณขันตีนะครับ นักศึกษาจากมหาลัยราชภัฏนครสวรรค์นะครับ คณะครุศาสตร์นะครับ สาขาคณิตศาสตร์ ก็นะครับ ครูนะครับในความรู้สึกของผมนะครับ คือบุคคลที่ให้ความรู้แล้วก็ความสามารถเราสอนสั่งเรานะครับ ให้เรามีความคิดที่ดี มีวิจารณญาณแล้วก็มีความคิดที่สามารถไต่ตองเรื่องต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิตได้ครับ ซึ่งผมมองว่าหน้าที่ของครูนะครับ มีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ ที่จะคอยพัฒนานะครับ ให้เด็กและเยาวชนรุ่นใหม่มีคุณภาพนะครับ ที่จะก้าวเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตนะครับ เพราะว่าอาชีพครูนะครับ ผมมองว่าเป็นอาชีพที่น่าอยู่คลุกคลีกับเด็กที่สุดแล้วนะครับ จึงมีความสามารถที่จะพัฒนาเด็กนะครับ หรือสอนให้เด็กเนี่ยได้รู้จักความคิดรู้จักสิ่งต่างๆนะครับ ที่ผู้ใหญ่เรามองนะครับ ซึ่งเด็กเขาเนี่ยอาจจะยังมองไม่เห็นจุดๆนี้หรือสิ่งนี้นะครับ ก็อาชีพครูนะครับจะเป็นอาชีพที่มีความสำคัญต่อสังคมอย่างมากนะครับ ในการพัฒนาทั้งประเทศ แล้วก็พัฒนาทั้งบุคลากรนะครับ เพราะว่าถ้าหากเราไม่มีครูเนี่ย เราก็จะไม่มีผู้ใดคอยสอนสั่งเยาวชนรุ่นใหม่ ให้มีความรู้ความสามารถ แล้วก็มีความคิดที่ดีนะครับ แล้วก็คำถามที่ได้พบเจอนะครับ ซึ่งผมก็เคยถามคำถามนี้เองนะครับ ก็คือในเมื่อปัจจุบันเนี่ย เราเนี่ยมีเทคโนโลยีที่สามารถหาความรู้ได้ด้วยตัวเองแล้วทำไมเรายังต้องมีอาชีพครูอยู่ ซึ่งผมก็เคยไปลองหาข้อมูลจริงๆจังกับเรื่องนี้ แล้วก็เคยคิดเล่นๆนะครับ ว่าถ้าโลกนี้ไม่มีครูอยู่เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น แน่นอนครับว่าเราเนี่ยสามารถหาความรู้ได้ ไม่ว่าเราจะนอนอยู่ที่เตียงนอนของเราในตอนเช้า เราอยากรู้เรื่องอะไรเราก็เซิร์ชขึ้นมาดู แต่ว่าการที่เราต้องแต่งตัวไปโรงเรียนนะครับ ตื่นแต่เช้า แล้วก็เข้าแถวบ้างในตอนที่เรากำลังเรียนช่วงระดับอนุบาล ประถมหรือมัธยม แล้วเราก็ได้เข้าเรียนนะครับ เด็กบางคนอาจจะมองว่าวิชาที่เรียนเนี่ยอาจจะไม่ได้เอามาใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งวิชาที่ผมเรียนอยู่ก็เด็กก็คงคิดแบบนั้นเหมือนกัน เพราะว่าตอนที่ผมเป็นเด็กเนี่ยผมก็เคยคิดนะครับว่าเราจะเรียนคณิตเยอะไปทำไมในเมื่อปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้ใช้ทั้งหมดอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่ครูสอนสั่งเนี่ยมันก็เหมือนเป็นเครื่องประดับสมองของเรา อย่างน้อยเนี่ยเรารู้ไว้ดีกว่า เราอาจจะไม่นำมาใช้หรือเราอาจจะลืมไปแล้ว แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็เคยเรียนแล้วก็เคยผ่านเรื่องนี้มา ซึ่ง เมื่อย้อนกลับไปคำถามว่าในปัจจุบันเนี่ยเราจำเป็นต้องมีครูอยู่ไหมผมมองว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากครับเพราะว่า ครูเนี่ยคือบุคคลที่สอนสั่งความรู้เรา แล้วก็สอนสั่งความเป็นคนให้กับเรานะครับซึ่ง ครูเนี่ยหลายครั้งนะครับที่ในชีวิตผมก็เคยมีนะครับที่ผมอาจจะตัดสินใจผิดพลาดบ้างเดินทางผิดพลาดบ้างแต่ว่า เมื่อเราได้ลองปรึกษากับผู้ใหญ่เราได้ลองกันได้ลองคุยกับแบบผู้ใหญ่อีกทีหนึ่งเนี่ยครับผมก็เคยได้ปรึกษาอาจารย์ของผมที่เป็นอาจารย์เก่าหลายเรื่อง ผมก็มองว่าทัศนคตินะครับที่เราได้รับจากเขามาเนี่ย มันสามารถนำมาพัฒนาตัวเองได้ซึ่งหลายต่อหลายครั้งนะครับที่เขาเนี่ยได้มีการสอนสั่งเราไม่ใช่แค่เป็นการสอนในชั้นเรียนเป็นการสอนแค่ในความรู้แต่เป็นความใส่ใจความรักที่เขามอบให้มาแล้วก็ทำให้เรานะครับรู้ว่า ความมีเมตตาความแบ่งปันหรือว่าสิ่งต่างๆที่ เทคโนโลยีเนี่ยไม่สามารถสอนเราได้แต่ว่าเวลาที่เราได้รับจากคนคนหนึ่งเนี่ยมันสวยงามแค่ไหนครับ ซึ่งผมเนี่ยก็มีอาจารย์ที่ถือว่าเป็นครูในดวงใจหลายคนนะครับแต่ก็ เป็นเรื่องดีๆครับที่ผ่านมาช่วงหนึ่งผมก็มองว่าในปัจจุบันเนี่ยนักเรียนนักศึกษาอาจจะมีความคิดที่ว่าทำไมอาจารย์คนนี้เป๊ะจังทำไมอาจารย์คนนี้ต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมถึงงี่เง่าจังทำไมถึงบางครั้งเราไม่เข้าใจอาจารย์แต่ผมมองว่า บางสิ่งที่เขาทำนะครับเขาหวังดีกับเราแล้วก็มันเป็นเหมือน สิ่งที่เขาทำให้เราเห็นว่า เวลาเราทำสิ่งเนี้ย มันย่อมมีผลดีกว่าเสมอครับผม ก็สุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษานะครับหรือว่าจะเป็นผู้ใดก็ตามที่กำลังทำกิจการสิ่งใดอยู่ก็อย่าลืมนะครับว่าการเป็นศิษย์มีครูเนี่ยครับ เราเนี่ยย่อมมีชัยเหนือผู้ใดเสมอครับ สวัสดีครับ